สวัสดีจ้ะ ถอดแว่นดีกว่าบ่ เมื่อกี้ไอ้นี่ทำอันเนี้ยจ้ะ ใส่แว่นนิวก็มองไม่ค่อยเห็นนะ ตาไม่ค่อยดีแก่แล้ว เดี๋ยวจะไปตัดผมอยู่ โอ๊ย รำคาญผมเจ้าของจัง ตำขนมจีนตอนแรกว่า โอ๊ย ใส่ครึ่งเดียว ว่า โอ๊ย ใส่ครึ่งเดียวจะพอกินบ่นี่ หลายตินี่ ตำขนมจีน ปูปลาร้าน้ำปูกุ้งสด กับแกงเห็ด แกงเห็ดใส่ยอดผักปัง แซ่บ จะได้มองเห็นหน้ากันชัดๆ โอ๊ย ผมนิวยาวแล้ว มันแยงตาไหมจ๊ะ กุ้ง ใบบัวบก ซื้อมาห่อหนึ่ง 40 กว่าบาท ไว้ได้หลายโพด กินหลายวันละ ยังไม่หมดเลย เหนียวดีจัง หนูไปอ่านคอมเมนต์เมื่อเช้าแล้ว แต่ว่า <coughs> ไม่ได้ตอบ ขอตอบในคลิปเลยก็แล้วกันเด้อจ้ะ อันน้ำปู นิวลงคลิป ที่นิวทำอันนี้เนี่ย น้ำปู ว่าหน้าตามันเป็นยังไงเนี่ย ไปดูเอาในคลิปนี้เนี่ย ปลาร้าซื้อที่ไหน ปลาร้าซื้อที่ร้านตำมั่ว หรือลาวยวน เพราะว่ามันเป็นอันเดียวกัน เอาจ้ะ เงินเจ้าของ ใส่มาได้ก็ไม่อิ่ม แล้วก็ แรดิชหนูซื้อที่ไหน หนูซื้อที่ วิลล่ามาร์เก็ต ท็อปมาร์ท ท็อปมาร์ทที่มันอยู่ในเซ็นทรัลนะจ๊ะ อันท็อปแลนด์ ถ้าตามตลาดไม่น่ามีเพราะมันแพง อันนี้ก็ <coughs> แต่ซื้อ ในฟู้ดแลนด์ ซื้อในฟู้ดแลนด์มันจะถูกกว่า ซื้อ ในวิลล่า ต่างประเทศเขาเตะทิมนะจ๊ะ เวบิด มัน หลาย บ้านเราไม่มีเนี่ย น่าจะมีคนปลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าหนูก็ไม่เคยเห็นเขาปลูกนะ เคยเห็นแต่ มันก็เป็นหัวไชเท้านะจ๊ะ แต่มันลูกแค่นี้ หัวไชเท้าสีขาวแล้วที่เราใส่กับซุป ใส่กับ <coughs> ซุปก๋วยเตี๋ยวหม้อก๋วยเตี๋ยวนะ อันเดียวกัน แต่ว่าแค่มันเป็นสีแดง สีแดงก็มีสีม่วงก็มี มีหลายสีลูกเล็กๆ มันจะออกเฝื่อนๆเผ็ดๆ กุ้ง หิวไรใส่ขนมจีนซะไร แซ่บเกือบหลุดมือ เว้ย แซ่บ กุ้ง ผักก็หมดกิน เออ <coughs> หนูเข้าไปดูคลิป มีพี่คนนึงทำคลิปเหมือนในวันเนี้ยคลิปกินเนี่ย แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ กินมอมมามกิน สกปรกกินเหมือนหมู กินเหมือนตายอดตายอยากกินเหมือนไม่เคยกิน คือว่า <coughs> เรื่องของเขามาจ้ะ เราไม่ชอบเราก็อย่าดูเขา อย่าไปเม้นเขาแบบนั้น ไม่ต้อง follow ไม่ต้องกดติดตาม มันเราจะได้ไม่เห็นเราจะได้ไม่ต้องไปว่าเขา คลิปนิวคือกัน ไม่ชอบนิวก็ ไม่ต้องกดติดตามเพราะว่าพอกดติดตามปุ๊บมันจะเด้งมาจะเวลานิวอัดคลิปลงคลิป คนถามว่า ทำไมนิวไม่กินตัวปู นิวว่ามันไม่อร่อย นิวเลยไม่กิน เนี่ยแซ่บ ปูเหรอ มีคนถามนิวว่า ปูกี่วันได้กิน อาทิตย์หนึ่งก็ได้กินได้แล้ว บีบน้ำปลาให้ท่วมตัวปูเลย อาทิตย์เดียวได้กิน เหลือหน่อยแท้ๆความยากของคน ของข้าน้อยเข้าแม่แหละ ความหิว ของข้าน้อยข้าแม่สงสัยเป็นแบบนี้แล้วจ้ะ หิวหลาย แต่มันกินหลายดินี่ ตั้งแต่พูนนี่ เอาหน่อยเดี๋ยวไปกินต่อ ผัก เก็บหมด หนูถึง ยังมีผักอันนี้ใช่ปะ หนูถึงไม่เอาผักวาง กับขนมจีน เพราะว่าถ้ามันเปื้อนแล้ว ไปล้างแช่ตู้เย็นมันจะเน่า ผักอะไรที่ ล้างปุ๊บ แช่ตู้เย็นแล้วมันจะเน่า เวลากินก่อน ค่อยล้าง ถ้าเกิดว่า ล้างแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นนะจ๊ะ มันเน่าไว เนื้อนี่ แน่นปึ๊กเลย ถ้าดองน้ำปลามันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย มันจะไม่กัด ผักปัง ไปแล้วเด้อจ้า คลิปนี้ แซ่บหลาย เหลือน้อยหนึ่งนี่ จะพยายามเล็มให้หมด เสียดาย โอ้ กิกปู กล้ามเบ้อเร่อเลย อิจฉาที่ได้กินปูแซ่บ ได้กินของแซ่บไหมเนาะ จ้ะ เดี๋ยว คลิปต่อไปนึกว่าจะมาอัด อัน ของที่นิวขายให้ดูว่ามันมีอะไรมั่ง จะได้รู้กัน เพราะว่าบางทีนิวก็ตอบไม่ได้หมดทุกคนจ้ะ แล้วก็จะมาบอกเพจด้วยว่าเพจหนูชื่ออะไรเนาะ จะได้ไปเข้าไปติดตามในเฟซบุ๊กกันด้วยจ้ะ อันนั้นแซ่บๆนำกันนะจ้ะ มื้อเที่ยง